โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
เนี่ยพอแล้ว สวัสดีครับนี่คือรายการบ่ายซ่าฮา
ฮาเฮ
เฮ เอาละครับพบกับผมเป็นประจำนะฮะเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ รับชมได้ 3 ช่องทางนะฮะจานดำก็พอใจชาแนลเบาใจทีวีเพลินใจทีวีถ้าดูทางเว็บไซต์ก็ www.pojaichannel.com นะครับ ถ้าสนใจเจนี่ฟู้ดนะฮะโทรช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีจะส่งถึงบ้านนะฮะหรือเบอร์พี่หยองโดยตรงก็ 0800224545 นะครับ วันนี้พิธีกรช่วยผมนะครับคุณต่ายเชิญยิ้มนะฮะรถติดนะฮะก็เลยได้น้องหนึ่งมานะฮะผมเจอหน้าสตูกำลังคุยขยะอยู่นะครับ กำลังจะกินข้าวบูดอยู่ผมก็เลยจับมาแต่งตัวนะฮะ <laughs> ใส่แว่นทำไมอะ
เออใส่ไว้
ฮะ ใส่ทำไม
<laughs> ใส่ไว้ให้หมาถามครับพี่
โอ้โห ไม่น่าถามเลยเป็นหมาเลยผมรายการเราฮาอย่างเดียวช่วงแรกช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เอาละครับกลับมาช่วงนี้ฮะน้องหนึ่งครับ มีแก๊กอะไรมาฝากวันนี้ฮาป่ะ
อ๋อวันนี้มีแก๊กแรกเลยครับ
แก๊กแรกอะไร
สาวสองประเภทครับ
สาวโอ้สาวประเภทสอง
เหมือนกันละพี่
โอ้ไม่น่าถามเลยผมอ่ะไปดูกันเลยครับ เซ็งเลยมั้ย
อ้าวไปเซ็งอะไรกับชีวิต
ก็เมื่อคืนนั่งกินร้านข้าวต้มมาสิ
เป็นไง
เจอผู้หญิงคนหนึ่ง เลี้ยงเบียร์ไป2 ขวด
เออแล้วเป็นไง
แล้วพาเข้าโรงแรม
จะเซ็งทำไมพาผู้หญิงเข้าโรงแรมวะเถอะเอ้ย
พอไปถึงโรงแรม
ทำไม
ไม่ใช่
อะไรนะ
มันไม่ใช่
มันไม่ให้เรายุ่งเหรอ
มันไม่ใช่ผู้หญิง
เอ้าไปเจอใครเข้าอ่ะ
กระเทย
ไม่
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวนี้สวยๆเยอะแยะ
นี่เคยมีอะไรกับกระเทยด้วยเหรอเนี่ยเราอ่ะ
เคยสินี่ลูกผู้ชายต้องกล้ายอมรับ
เออเป็นไง
สมัยก่อนเข้ากรุงเทพใหม่ๆนะไม่มีตังค์กินข้าวไม่มีงานทำ
อืม อืม
กระเทยเขาบอกน้อง ไปนอนกับพี่ไหม
เออ
พี่ให้200
ไปไหม
อ่ะ ไปสิครับตังค์ไม่มีอ่ะ
เอ้า
พอไปถึงห้องตอนนั้นแหละ
เป็นไง
กระเทยเนี่ยเขาต้องใช้วัสลินให้มันหล่อลื่น
อืม โอ้ใช่ใช่
พอจะมีอะไรกันไฟบังเอิญไฟดับหม้อแปลงระเบิดถนนเส้นนั้น
อุ้ย
แล้วก็เทยบอกพี่พี่ หยิบวัสลินหัวเตียงเลยคะ
เออเออเออ
ไอ้แล้วก็คว้าหาเลยคว้าปุ๊บปุ๊บมันมืดอะนะ
เออ
หยิบผิดนะสิ
อ้าวหยิบอะไรเข้า
ไปคว้ากาวตาช้าง
อุ้ย เอาแล้วเป็นยังไงอ่ะ
8 โมงยังแง่ไม่ออกเลย
โอ้โหตายแล้วสับเพ่าจะแท้เลย
อาย
แต่พูดถึงกระเทยเนี่ยเขาเก่งนะผมว่าเขาเก่งจริงนะส่วนมากความสามารถจะดีทุกคนเลยนะกระเทยเนี่ย
เก่งยังไง ยังไง
ที่สำคัญเอาตัวรอดเก่งมาก
เอายังไง
รู้จักกระเทยอยู่คนไปเจอที่สนามหลวงยืนคุยเลยจำได้นะพี่ตายนะหนูจำพี่ได้นะเนี่ย
ไงเป็นเราเป็นตลกไง
เราก็ถามไปไหนมาหนูก็มาเที่ยวแถวๆนี้แหละครับพี่คุยไปคุยมาสักพักหนึ่งมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย 3-4 คนกำลังลุมทำอะไรใครอยู่ก็ไม่รู้ เอ้ากระเทยก็เห็นก็อยากจะรู้ไงก็เข้าไปดูเลยพี่ตายตายก็เลยถามผู้ชายที่ลุมกระทืบไปอยู่นะ
ถามว่า
พี่ทำอะไรกันอยู่ล่ะคะเนี่ย
แล้วก็ตอบว่าไง
ผู้ชายบอกเลยกำลังกระทืบกระเทยอยู่เห็นไหมเนี่ยกระทืบไปตายเลย กระเทยได้พูดเลย
พูดว่า
เอาเลยเอาเลยกระทืบไปให้เละเลยพี่เอาเลย
ทำไมเปลี่ยนเสียงอ่ะ
ไม่เปลี่ยนอีกกระเทยนะก็เละด้วยเลย วิ่งหางจุดตูดมานี่เลย โหดร้ายผู้ชายโหดร้าย
โหสุดยอดเลย
สุดยอดเลย หัวเราะอะไรนักหนาเนี่ย เรื่องแรกฮะเรื่องที่สองมีอะไรเรื่องที่สอง
เรื่องที่สองนะครับเรื่องนี้ หมับไม่เข่าครับพี่
เมาไม่ขับ โอ้โหเอามาจากไหนหนามุกเนี่ยน่าจะให้คุยขยะอยู่หน้าสตู <laughs> เมาไม่ขับนะครับไปดูกันเลย
โอ้ช่วงนี้ลำบากนะ
ทำไม
ต้องช่วยรัฐบาลนี่
มันต้องช่วยอยู่แล้ว
เขารณรงค์ช่วงนี้เมาไม่ขับ
เอาใช่ใช่ใช่
ไม่ลำบากเลยทีเนี้ย
ก็มันเป็นของธรรมดาเพราะตอนนี้คนขับรถบางทีไปชนกันเยอะ
ก็ถูกต้องเลยอ่ะ
ควรจะรณรงค์กันไว้
ไม่เหตุสุดวิสัยดิเพราะวันก่อนที่เองแล้วอ่ะ
มันทำไม
ก็ไปนั่งกินเลี้ยงเขาไง
ที่ไหนที่ไหน
ร้านต้นทอง
ร้านต้นทอง
ถูกต้องจัดงานครบรอบ20 ปีอ่ะ
ครบรอบ20 ปีไอ้ที่ตลกไปเยอะๆ
ครับ ถูกต้อง
ไอ้ที่ว่าหยองจะต่อยใครน่ะเหรอ
นั่นล่ะ โอ้ยแทบจะฆ่ากันตายดีห้ามทัน โอ้ ไปนั่งกินเต็มกราฟเลย
เต็มขึ้น
ขึ้นเขาขึ้นกัน คนให้พาน
พันทองขาว
ไปนั่งกิน
เรียบร้อย
เต็มที่เลยเมาเต็มกราฟเลยคุณ ถึงเวลาต้องขับรถกลับบ้าน
ขับรถกลับบ้าน
ถูกต้อง ทีนี้มันเลี่ยงไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะ
ไปเจอด่านน่ะ
ก็นั่นเนี่ยถึงเวลาด่านเขาตั้งแล้วก็ไม่น่าควรจะออกไป
ก็นั่นนะดิ
แต่ว่ามันต้องออกเวลานั้น
ผมต้องออกเวลานั้นต้องกลับบ้านแล้วไง
แล้วเป็นไง
ไปเจอโอ้โหเจอด่านปั๊บนะขวาก็ฟุตบาทจอดไม่ได้ซ้ายก็บ้านเขา
อ่าฮะ
โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เลยทีนี้
เลย
ทำไงตัดสินใจขับรถเข้าด่าน
ทำไง เข้าด่าน
ครับผม
แล้วว่าไงจ่าว่าไง
ขับ BM ด้วย
BM
BM สีห้าไว้ล่าสุดเลย
สีฟ้าเหรอสีฟ้า
ครับผม
ที่แม่ดาวให้1,200กันเหรอ
ใช่ดาว 1,200 ผ่อน300ไอ้นั่นคันเก่า
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
คันเก่าขายทิ้งไปแล้ว พอไปถึงด่านปั๊บขับ BM
BM นะ
ไขกระจกลง
ขายกระจกนี่ BM อะไรกระจกลง
ทำไม
จะบ้าแล้วเขาใช้ระบบไฟฟ้า
นั่นไงไม่ช่วยรัฐบาลอีกแล้ว
ทำไม
เขาบอกแล้วไงให้ช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟ
ประหยัดน้ำประหยัดไฟ วันนี้ช่วยประหยัดน้ำประหยัดไฟ
เดี๋ยวใช้ไฟฟ้าเปลืองตังค์
เลยใช้ขายเอา โอ้
ผมหมุนกระจกลงปั๊บจ่าก็ถามเลย
ว่า
คนดื่มมาหรือเปล่า ตอบเต็มปากเลยเปล่าครับจ่า
ว่า นี่พูดอย่างเต็มปากเต็มคำ
ถูกต้อง
แล้วจ่าว่าไง
จ่าก็บอกโอ้โห ไม่ไหวเลยเนี่ย
ทำไม
ไปกินที่ไหนมา
นั่นน่ะสิ
ไปที่เต็นท์เลย
ไปเป่าแอลกอฮอล์เลย
ไปแปรงฟันเดี๋ยวนี้เลย
ไหนนะฟันนี่ มีฟันให้แปรงเหรอ
กันนั่นน่ะยังโมโหจ่าอยู่เลย
ทำไมไม่บอกไปแปรงเหงือก
ไปแปรงเหงือกพอดีเหงือกเป็นธรรมนาดด้วย
อะไรไหนไหนเอาปาก
เป็นตัวอะไรข้างในอ่ะลิ้นใหญ่
<laughs> คุณเคยแปลงยังแปลงยัง
ยังครับเมื่อเช้า
ไม่แปลงเพศไม่ใช่แปลงฟัน อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟูสักครู่ช่วงหน้าช่วงอะไรน้องหนึ่ง
แจกซ่า
ฮา
ฮาเฮ
เฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
มาคือโฟมากะโตเดกะโตเดกะโต มาคือโฟมากะโตเดือหาเดือโหโฟโตโซโซดูสาชาขาเราก็ไปจ้าโกมาลองโอโออยู่คาโกโก โกโกโก
โอ้โหพอแล้ว เอวดีเหลือเกินพวกคุณเลย เอาละครับกลับมาสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮ นะครับก่อนจะแจกนะฮะคุณนพพลนะฮะจากจังหวัดปทุมธานีและคุณไพศาลจากกทมนะครับคุณสองคนได้กาแฟนาโนคอฟฟี่นะฮะติดต่อกลับมาด้วยภายใน24 ชั่วโมงนะฮะเวลาไหนก็ได้นะครับเอาไปเลยครับกาแฟนะฮะไปให้ตากินนะฮะตาจะได้แข็งนะครับ ส่วนคุณประมวลนะฮะได้เสื้อเจนิฟูดสมุทรสงครามเราตัดสิทธิ์ไปแล้วนะฮะเขาครบ1 เดือนแล้วนะครับ ซ้ำย้ำเตือนเสมอนะฮะท่านใดเล่นเกมกับเราแล้วได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะครับ1 วันต่อ1ครั้งต่อ1ท่านนะเราอยากแจกทุกคนนะครับไปชมกติกาและของรางวัลกันเลยนะครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ ระหว่างเสื้อแจ็คเก็ตจากเจนี่ฟู้ดหรือเสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม FC เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818-9
เอาละครับน้องหนึ่งรับทราบกติกาและของรางวัลกันแล้วนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ 026922818-9 นะครับ ถ้าสนใจจะได้พูดโทรช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีจะไปส่งถึงบ้านนะฮะอุดหนุนพี่หยองไปด้วยนะครับมาแล้วครับสายแรกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ปภาวรินทร์ค่ะ
คุณอะไรนะ
ปภาวรินทร์ค่ะ
ปภาวรินทร์รับชมทางช่องอะไรครับ
พอใจค่ะ
พอใจนะฮะอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยุธยาค่ะ
อยุธยานะผมถามคุณปภาวรินทร์สักนิดนะฮะนั่งดูอยู่หน้าทีวีหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ ตอนนี้มาทำงานอยู่อะค่ะ
โอ้นี่มาทำงานอยู่เหรอคือรายการของเราเนี่ยเราอยากให้ชมด้วยนะฮะโอ้แต่ว่าเราจะบอกต่อไปข้างหน้าต้องรับชมด้วยนะครับงั้นทางสายเราจะตัดสิทธิ์นะฮะหรือชมทางออนไลน์หรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ
โอ้ไม่เคยแต่รู้ได้ไงเวลานี้รายการนี้ต้องมา
หนูโทรประจำแต่ไม่เคยติดเลยพี่
โอ้โทรประจำไม่เคยติดให้แล้วกันนะฮะคราวหน้าขอให้ดูเราด้วยนะฮะพิธีกรหล่อๆอย่างนี้ต้องดูนะครับ <laughs> เปิดป้ายแรกเลยนะครับโอเคไหม
ค่ะ
ป้ายแรกเลยนะครับเอาละครับ เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะครับเปิดน้องหนึ่งเปิดครับเปิดโอ้โห เป็นกล่องใหญ่นะครับเหลือป้ายเดียวนะครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะกล่องเล็ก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 โอ้โห ไม่ชมนะฮะแต่ทายถูกนะครับถือว่าเราให้ครั้งต่อไปต้องชมเราด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่ะป้ายรางวัลเราเจนิฟูด1 ถึง 5ป้ายไหนครับ
เอาเบอร์ 4ค่ะ
เบอร์ 4น้องหนึ่งเปิดเลยเบอร์ 4เบอร์ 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 4โอ้โห เป็นเสื้อนะฮะเจนิฟูดสมุทรสงครามนะครับนี่แล้วถือเลยนะฮะน้องหนึ่งถือแล้วก็เป็นแจ็คเก็ตจากเจนิฟูดนะฮะอยากได้ตัวไหนครับ
เอาเสื้อเจนี่ฟู้ดอะค่ะ
เจนิฟูดแจ็คเก็ตนะ
เสื้อบอลนะคะ
อ๋อเสื้อฟุตบอลนะโอเคฮะฟุตบอลเราจัดให้นะครับโอเคครับสวัสดีครับเอาละเอามาได้เสื้อมาได้ <laughs> เปลี่ยนป้ายเลย สายต่อไปนะฮะเราขอบอกเลยนะฮะให้ชมพวกเราด้วยนะครับบางท่านแบบไม่ได้ชมแล้วโทรมาติดเงี้ยคือเอาเปรียบคนอื่นนะครับอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
บัวชมพูจากอุดรค่ะ
บัวชมพูจากอุดรรับชมทางช่องอะไรครับ
พอใจค่ะ
พอใจนะนี่นั่งชมอยู่ไหม
ชมค่ะ เสื้อลายสีเหลือง
นี่โอ้โหโอเคเลยโอเคเลยเสื้อลายสีเหลืองเอาละครับป้ายแรกเปิดให้เลยนะครับเอาละครับป้ายแรกนะครับ เป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องใหญ่หรือเจนิฟูดกล่องเล็กครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะคุณบัวชมพู กล่องใหญ่กล่องใหญ่ใหญ่โอ้โห เหลือป้ายเดียวครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กขอให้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 เล็กโอ้โหหนึ่ง เอาละวันนี้น้องหนึ่งเอาลาบเอาก้อยมาแจกกันนะครับ อ่ะป้ายรางวัลเรานะฮะเจนิฟูด1 2 3 5ป้ายไหนครับคุณบัวชมพู
เบอร์ 1ค่ะ
เบอร์ 1นะเบอร์ 1ขอให้เจอในพลขอให้เจอในพลอ้าวโห สดในพลคนขอนแก่นนะเงินสด 2,000 บาทครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สายต่อไปเลยครับ วางสายสนิทด้วยนะครับสวัสดีครับ อ๋อยังไม่มีนะของรางวัลเรายังเหลือนะฮะเงินสด 1,000 บาทนะครับแล้วก็เจนิฟูดกล่องเล็ก 2,200 บาทนะครับกาแฟนาโนคอฟฟี่450 บาทเอามานะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อกาญจนาค่ะ
กาญจนาจากจังหวัดอะไรครับ
จันทบุรีค่ะ
อ๋อจันทบุรีนี่โอ้โหนี่แฟนคลับเราเลยรับชมทางช่องอะไรครับ
พอใจทีวีค่ะ
นั่งดูอยู่เปล่า
ค่ะ นั่งดูอยู่ค่ะ
ผมหล่อไหม
หล่อค่ะ
โอเคหล่อโอเคหล่อหล่อที่พูด
อยากให้ถอดแว่นตาออกค่ะ
อยากให้ถอดน้องหนึ่งถอดแว่นตาเลยนี่ไงมาทับความหล่อพี่หมดเลยถอดนี่ถอดเขาดูดิ ถอดนี่ เนี่ยฮะ หน้าตลกเลยทีเนี้ย อ่ะป้ายแรกเปิดเลยนะครับ ป้ายแรกนะครับ เป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กน้องหนึ่งเปิดน้องหนึ่งเปิด ละครับนี่ เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่นะครับป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ
เป็นเจนี่ฟูดกล่อง
เร็วครับ
เล็กค่ะ
เล็กคุณกาญจนาขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กโอ้โห สามสายสามป้ายถูกทุกคนเลยนะครับมาของรางวัลเราเจนี่ฟูด2เจนี่ฟูด3เจนี่ฟูด5ป้ายไหนครับ
เอาป้ายที่
เร็วครับ
เอาป้ายที่ สองค่ะ
ที่สองนะที่สองในผลกับในพันจะอยู่ติดกันหรือเปล่า เอาละครับโอ้โห ใหญ่กว่าในผลอีกนะฮะนี่นะฮะเจนี่ฟูดกล่องเล็กมูลค่า 2,200 บาทนะฮะฝากเบอร์ไว้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับสายต่อไปเข้ามาได้เลยครับ นะมาเล่นเกมไม่ต้องกลัวนะฮะของรางวัลระบบเราจะเข้ากันใหม่นะครับขอให้ตอบถูกนะฮะเราแจกอย่างเดียวนะฮะของเราในโกดังเยอะมากเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ฟ้าค่ะ
คุณฟ้าชื่อจริง
กบชวันค่ะ
กฎชวันจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดตากค่ะ
อ๋อนี่เมื่อกี้คุณส้มแน่กาญจนาจันทบุรีที่คุณกฎชวันจังหวัดตากจังหวัดตากใช่ไหม
ฟ้า ค่ะ
รับชมช่องอะไรเนี่ย
พอใจค่ะ
พอใจเห็นผมเปล่า
ค่ะ
ใส่เสื้อสีอะไร
สี ดำเหลือง
ดำเหลืองโอเคเอาละแสดงว่าดูจริงนะฮะไปแรกเลยครับเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่น้องหนึ่งเปิดกล่องใหญ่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 เอาละ ป้ายสุดท้ายครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่เปิดถูกทุกสายไหมเนี่ยใหญ่โอ้โห เป็นกล่องเล็กคุณฟ้านะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาใหม่วางสายสนิทด้วยนะครับน้องหนึ่งช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่ช่วงหน้ากลับมาแจกซ่า
ฮ่าเฮ
เฮ้ โอ้โหเต้นสวยน่าดู นักเรียนไปไหนเนี่ย
ว่าคือโฟมากะโตเดกะโตเดกะโต ว่าคือโฟมากะโตเดหาเดือโฮโฟโตโซโซ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
พอแล้ว เอาละครับกลับมาสู่ช่วงที่สองนะครับช่วงแจกซ่าฮาเฮ เอาละฮะโทรเข้ามาได้เลยนะครับของรางวัลของเราไม่ต้องกลัวหมดนะฮะเราคะเข้าใหม่นะเราอยากแจกครับสายแรกมาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
เตมีครับ
ชื่ออะไรนะ
เตมีครับ
ไซนี
ครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ
จังหวัดกาญจนบุรีรับชมทางช่องอะไรครับเนี่ย
พอใจครับ
พอใจนั่งดูอยู่เปล่า
นั่งดูอยู่ครับมีเสื้อแดงกับเสื้อเหลืองดำครับ
ครับผมชื่ออะไรครับ
อ๋อผมจำไม่ได้ครับ
อ้าวนี่ไงจำกันไม่ได้ <laughs> โอเคแสดงว่าดูตอนท้าย ป้ายแรกเปิดเลยนะครับแล้วครับ เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ เบาทีวีด้วยนะครับ
ครับเอากล้องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่กล่องใหญ่กาญจนบุรี แล้วครับ เป็นกล่องเล็กนะครับไม่ได้นะฮะพรุ่งนี้โทรมาใหม่วางสายสนิทด้วยนะครับสวัสดีครับ เข้ามาเลยนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับเราแจกอย่างเดียวนะครับรายการเราสวัสดีครับ
ครับผม
คุณอะไรครับ
ปิยพงศ์ครับ
ปิยพงษ์จากจังหวัดอะไรครับ
จันทบุรีครับ
จันทบุรีรับชมทางช่องอะไรครับ
เพลินใจครับ
นั่งดูอยู่บ้านเนี่ย
อยู่นั่งดูอยู่ครับ
ผมใส่เสื้อสีอะไรครับ
เสื้อสี เหลืองขาดดำครับ
นี่โอเคแล้วอีกคนใส่เสื้อสีอะไรอีกคน
เสื้อออกจากสีน้ำตาลใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ชัดแจ๋วเลยอ่ะป้ายแรกนะครับป้ายแรกครับแล้วครับ เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ของ
เล็ก
เล็กครับ
อ้าวเล็กนะครับเล็กนะครับอ้าว เป็นกล่องใหญ่นะครับไม่ได้นะครับพรุ่งนี้โทรมาใหม่วางสายให้สนิทด้วยสวัสดีครับ มาได้เลยนะฮะ 026922818 ถึง 9นะครับมาแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
อาริสาค่ะ
อาริสาจากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
อยู่ตรงไหนของกรุงเทพครับ
บางแคค่ะ
บางแคเพชรเกษมที่เท่าไหร่
มันอยู่ตรงตลาดบางแคเลยอะ
โอเคตลาดบางแครถติดมากฮะบ้านผมอยู่สาย 4
เอารถไฟฟ้าค่ะ
รับชมทางช่องอะไรครับ
พอใจค่ะ
พอใจนะเปิดเลยนะครับป้ายแรกนะครับ เอาละครับนี่ เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะกล่องใหญ่กล่องใหญ่กล่องใหญ่เอาละครับ เป็นกล่องใหญ่ครับเหลือป้ายสุดท้ายนะเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กขอให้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 เล็กเอาละครับ เป็นกล่องใหญ่นะครับไม่ได้นะฮะพรุ่งนี้โทรมาใหม่วางสายสนิทด้วยนะครับสวัสดีครับ พี่น้องบางแคก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากสวัสดีครับมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
สุวิรยาจ้ะ สุวิรยาจ้ะ
สุวิท
สุวีระยาค่ะ
สุวีรยา
ค่ะ
จังหวัดอะไรเนี่ย
อยุธยา
รับชมทางช่องอะไรครับ
พอใจจ้ะ
พอใจนั่งดูอยู่เปล่า
นั่งดูค่ะ
ผมใส่เสื้อสีอะไรครับ
ดำคาดเหลือง
นี่แสดงว่าดูจริงนะฮะ ป้ายแรกเปิดเลยนะครับนะครับ เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะ
ค่ะ
กล่องเล็กน้องหนึ่งเปิดกล่องเล็กกล่องเล็กโอ้โห เหลือป้ายเดียวครับป้ายสุดท้ายเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่โอ้โหโอ้โห มันใหญ่นะคนเปิดป้ายเหมือนจะไม่ไหวเมื่อกี้ <laughs> ถูกต้องแล้วครับของรางวัลเรานะฮะเจนิฟูด3เจนิฟูด5ป้ายไหนครับ
เอาเจนี่ฟูด5ค่ะ
เจนิฟูด5ขอให้เจอเงินสด 1,000 บาทนะครับ เปิดน้องเด็กโอ้โห เป็นเงินสด 1,000 บาทนะครับฝากเบอร์ไว้กับทีมงานด้วยเดี๋ยวจัดส่งภายใน1 อาทิตย์นะครับ พอทันนะฮะอีกสายหนึ่งโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 026922818 ถึง 9 นะครับ ถ้าสนใจเจนิมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
กิติรักษ์ครับ
กิติรัตน์ครับอยู่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดนนทบุรีครับ
นนทบุรีเลยเหรอเนี่ยรับชมทางช่องอะไรครับ
พอใจครับ
พอใจครับเห็นพี่ไหมใส่เสื้อสีอะไร
ใส่เสื้อสี เหลืองดำครับ
โอ้โหเหลืองดำเหลืองดำนี่ดูจริงอ่ะพี่เปิดเลยนะป้ายแรกนะ ป้ายแรกครับเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่หรือเจนิฟูดกล่องเล็กครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กกล่องเล็กขอให้ได้นะลูกนะกล่องเล็กกล่องเล็กกล่องเล็กแล้วครับ เล็กจริงๆครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ไหวไหมเอาละครับ เป็นกล่องเล็กไม่ได้นะลูกนะพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะวางสายสนิทด้วยสวัสดีครับ หมดเวลาแล้วน้องหนึ่งเฉลยป้ายรางวัลอะไรเหลืออะไรเหลืออะไร โอ้โห เหลือกาแฟนาโนคอฟฟี่450 บาทนะฮะวันนี้เวลาหมดเวลาน้องหนึ่งเอ๋ยขอบคุณเจนิฟูดนะฮะผู้สนับสนุนหลักของเราตลอดรายการเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ผมเชษฐ์เชิญยิ้มแล้วก็
1 CG ครับ
หนึ่งอะไรฮะ
CG ครับ
1 CG นะครับทำไมใช้ CG
ผมทำกราฟิกอยู่ที่เนี่ยครับ
อ๋อทำกราฟิกเลยฮะผมและน้องหนึ่งลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 오빤 강.